สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับที่สัญญากันไว้นะครับเฉลยวิธีการทำกระเป๋าไฟนะครับ ก่อนอื่นคุณจะต้องมีตัวนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นตัวกิมมิกนะครับสำหรับกล่องไฟนะครับตัวกล่องไฟ นะเสร็จแล้วคุณก็ต้องมีเทปสองหน้าเทปสองหน้าตัวนี้ถ้าไม่มีสีดำจริงๆใช้สีขาวก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณใช้สีขาวคุณต้องมีเมจิกสีดำ เอาเทปสีขาวปิดมานะครับอย่างนี้แล้วก็เมจิกสีดำ ตีขอบนะครับที่เป็นสีขาวตีให้หมดนะครับทำให้เป็นลักษณะออกข้างๆสี มันจะต้องเป็นลักษณะดำหมด ตีออกมาอย่างนี้ครับมันก็แทนสีดำได้เหมือนกัน แล้วก็จะตีออกมาให้ลักษณะเป็นสีดำเห็นไหมครับทำออกมาอย่างนี้นะครับ ออกมา ต้องเอาให้หมดเลยนะครับที่ที่เป็นขอบขาวนี่อย่าเพราะว่าเวลาเวลาเล่นเนี่ยถ้าขอบขาวก็จะเห็น เห็นไม่ดีแล้วก็จะตำตีให้เป็นขอบดำเห็นไหมครับ ทำให้หมดเลยนะครับเป็นสีดำ เวลาเล่นนะครับอ่าสำหรับ กระเป๋าไฟเนี่ยเขาฝากเลยว่าเวลาเล่นเนี่ย ต้องระวังสักนิดนึงนะครับ ต้องพยายามฝึกให้ดีๆนะครับแล้วก็อย่าเล่นแบบ ในห้องนอนนี้ไม่ได้นะครับในห้องนอนนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ นะครับก็ออกมาลักษณะเป็นเทปเห็นไหมครับก็ออกมา เสร็จแล้วเนี่ยกระเป๋าที่ที่คุณจะใช้เนี่ยควรจะเป็นกระเป๋าหนังนะครับ ด้านนี้ควรจะเปิดได้เห็นไหมครับซื้อตามท้องตลาดมาถ้าใบนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเป็นหนังแท้นะครับอย่าเอาเป็นหนังพลาสติกอย่างประเภททุกอย่างร้อยนะเป็นหนังพลาสติกนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าดูตรงช่วงนี้ไว้หนังแท้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคุณจะเห็นตรงนี้ต้องเป็นหนังแท้ดมสักนิดหนึ่งก็ได้ นะครับแล้วเวลามาระวังพอแกะมาถ้าเกิดมันมีเส้นใยของเชือกเนี่ยมันเป็นหนังเทียมนะครับถ้าเป็นหนังแท้พยายามดู นะครับแล้วต้องไปหาถ้าเป็นหนังแท้เนี่ยมันก็จะดีกว่าหนัง หนังหนังเทียมนะครับเพราะว่าหนังแท้เนี่ยมันโดนไฟแล้วมันจะไม่เป็นไร กะระยะนะครับให้ดีๆเห็นไหมครับมันก็จะติดตรงนี้ นะฮะดึงเทปออกมาติดช่วงนี้เห็นไหมครับแล้วเราเวลาเปิดดูนะครับแล้วก็ต้องมีน้ำมันรอนสัน ตัวนี้สำคัญ เวลาซื้อกระเป๋าตัวนี้พยายามหารุ่นที่เปลี่ยนถ่านได้ตรงนี้เห็นไหมจะมีลักษณะ ไขเกลียวเวลาเปิดมาในนี้มันจะมีสปริงนะฮะแล้วก็มีถ่านนะครับมีถ่าน การทำดูนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะครับเบสิกง่ายๆก็คือระกะระยะตรงนี้นะครับที่ครูจะติดตรงช่วงนี้มา ติดมาอย่างนี้นะครับดูดีนะครับก็แกะตรงนี้ออกมาเลย ขั้นตอนในการทำไม่ยากนะครับ ทำเองเลยได้เลยเลยนะครับวิธีทำ มันก็จะยากตรงที่กระบอกไฟเท่านั้นเองนะครับ กระบอกไฟนะครับ เสร็จแล้วเวลาติดเนี่ยดูนะครับใส่ไปแล้วนะครับเห็นไหมครับติดเข้าไปตรงนี้ จับระยะให้ดีๆให้ติดให้ตรงด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ขึ้นมาให้ดีๆ จับให้ดีๆแล้วติด นะครับติด โอเคครับ ขั้นตอนในการทำกระเป๋าไฟก็จบสิ้นแล้วนะครับจบสิ้นแล้วก็คือเสร็จเวลาเปิดมาตรงนี้ก็จะออกมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วขั้นตอนในการเล่นนะครับขั้นตอนในการเล่นก็คือ เวลาเล่นนี้เราก็ใส่น้ำมันตรงช่วงนี้เห็นไหมครับใส่น้ำมันตรงช่วงนี้ ตรงกลางนี่อย่าใส่เยอะนะครับตรงกลางนี่อย่าใส่เยอะนะครับใส่ด้านข้าง
เอาผูกคนไหน
ใส่ด้านข้างนะครับใส่ด้านข้างเห็นไหมครับใส่ด้านข้าง
เบอร์สามสิบเจ็ด
นะครับใส่ด้านข้างอย่างนี้นะครับโอเคครับแล้วปิด ปิดสักพักหนึ่งนะครับปิดสักพักหนึ่งแล้วก็ ในการเล่นนั้นเราต้องจับมือให้ดีๆมือควรจะจับลักษณะอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ ออกมาเช็คก่อนนิ้วชี้ต้องลงมาเปิดเปิดตรงนี้นะครับดูนะฮะจับอย่างนี้นิ้วชี้เปิดเปิดปุ๊บไฟลุกแล้วครับปิด เห็นไหมครับดูใหม่อีกทีนะครับใจเย็นนะครับเปิดอย่าตกใจทุกครั้งที่ตกใจพยายามปิดเลย แล้วหาระยะแล้วเอียงเอียงเอียงกระเป๋าไปดูนะจับปุ๊บเปิด ปุ๊บไฟติดเห็นไหมครับเปิดอย่างนี้ปุ๊บแล้วปิด อย่าโยนเด็ดขาด อย่าโยนเด็ดขาด หนูหนูห้ามอย่าโยนและตรงนี้ตอนแรกว่าเด็กมแต่น้องอัดอยู่ป หก ก็พยายามให้ผู้ใหญ่เล่นหรือให้ผู้ใหญ่ฝึกอย่ากลับไปเล่นเองลำพังอันตรายมากๆเพราะมันเป็นไฟจริง เวลาเล่นก็อย่างที่ครูบอกนะครับจับอย่างนี้นะครับดูดีๆนะครับเปิดนิ้วชี้ดันเปิดไฟติด สาเหตุที่มันดับได้เพราะว่ามันมีกระบอกอยู่ นะครับสงสัยยังไงโทรหาอาจารย์สมศักดิ์ นะครับอย่าเล่นเองโดยเฉพาะการ โดยเฉพาะเด็กๆไม่ได้เลยต้องเป็นผู้ใหญ่นะครับอย่างต่ำสักเด็กมก็กำลังดี นะฮะการเล่นรังตั้งมีทั้งคุณทั้งโทษเกาฝาเป๋าไฟที่สุดยอดเลยนะครับถ้าเล่นดีแล้วก็สามารถออกเป็นคนเวทีได้ เงินในกระเป๋าก็จะไม่ดับเราก็ต้องสะบัดอย่างนี้หน่อยหนึ่งปุ๊บมันก็ติดได้ไหมครับโอเคครับขอบคุณมากครับจากอาจารย์ศักดิ์ครับสวัสดี